รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
รู้ ว่าฉันไม่มีความหมาย ก็รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ ยิ่งนานเท่าไรยิ่งหมดหวังเมื่อเธอ ไม่เคยจะหันมองที่ฉัน ไม่ว่าจะทำเช่นไรเธอคงจะไม่รักกัน และก็รู้ไม่นานเท่าไรเธอคงต้องไปจากฉันแต่ตอนนี้ยังมีเวลาที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาฉุดรั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีวัน ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ อย่าฝันไกลและอย่าเพิ่งหวังเอาไว้ข้างในจิตใจสักว่าเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรแค่อยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจอีกแสนนาน คิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรตราบใดที่ฉันจะยังหายใจ จะรักเธอไปตลอดกาล
สวัสดีครับ ผมเต๋อนรุตชุ่มวัน พบกับรายการ วันนี้ที่ลอยคอ ในช่วง ลอยคอนักดนตรีครับ ตอนนี้เราอยู่กับวง Retro Stroke เราจะมา แนะนำตัวของ นักร้องแต่ละคนนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเรืองเดช จันทะสิงห์เป็นมือกีตาร์ครับ
ครับผมกฤษฎา ลิ้มสุทธิวันภูมิเป็นนักร้องครับ
ครับเราก็รู้จักเขา ในวงของเขานะครับ ลองมารู้จักแบบ ตัวต่อตัวเลย ว่าเขามาร่วมวงกันได้ยังไงครับ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วครับ เราเรียนมหาลัยด้วยกัน ก็ วันนั้นเป็นวันคัด ของวงดนตรีของโรงเรียนนะครับ ระหว่างรอผมก็ไป หยิบกีตาร์โปร่งมาเล่น แล้วก็เขาก็เข้ามาเสียบร้อง
เอางี้เลย
มาทำเป็นมาร้องเพลงด้วยครับ ก็ ใช้ได้ก็ลองอัดเล่นกัน ก็โอเคก็เลยร่วมเชิญมาอยู่วงเดียวกันครับ
แล้วได้ข่าวว่ามีโปรดิวเซอร์ที่ ไปเห็นคลิป พวกคุณเนี่ยลงใน YouTube แล้วเขาเอามาปั้นจนคุณดังจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ก็เป็น ถือว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวงพวกผมเลยครับ ก็ เป็นคนที่คอยแนะนำแนวทางของเพลงให้ผม เขาก็อยู่เบื้องหลังมาตลอดนะครับ เรานับถือเขาเป็นพี่ของวงคนหนึ่ง
วันนี้เขาก็มาอยู่ในรายการแล้วด้วยครับตอนนี้ เดี๋ยวขอเชิญแขกรับเชิญ คุณ ฉงนสงวนศิลป์ครับ
มาเลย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 ฉันอยากหาเธอ ที่มาเลเซียมาเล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 ยซื้อตั๋วบินไป กัวลาลัมเปอร์
ตอนนี้กลับมา ช่วงท้ายรายการนะครับ เราก็อยู่กันพร้อมหน้านะครับ ทั้ง วง Retro Stroke แล้วก็โปรดิวเซอร์ของเขานะครับ ที่นำพวกเขาเข้ามาสู่รายการนี้ อยากจะถามความรู้สึกของโปรดิวเซอร์ครับ คิดยังไงถึงไปเจอ Retro Stroke ครับ ถึงนำเข้ามารายการตรงนี้ได้
ต้องบอกก่อนเลยว่า
ไม่ครับ
วงนี้ เขาเป็นวง cover ดังใน YouTube ดังนั้นแน่นอนผมคงไม่ได้ไปเจอเขาที่ร้านหมูกระทะ คงไม่ได้เจอเขาที่ร้านคาเฟ่ ผมเจอเขาใน YouTube ครับ แต่อย่างว่าครับ ผมเป็นคนหัวโบราณ เปิดคอมยังเปิดไม่เป็นเลย ผมก็อาศัย คำบอกเล่าจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ตอนแรกผมเป็นคนขายข้าวมันไก่ ผมได้เงินมาก้อนหนึ่ง เพื่อมาทำธุรกิจเปิดค่ายเพลง ชีวิตผมอะ ลำบากมาก ผมไม่อยากจะพูดแล้ว ผมเจอเข้ามาจาก YouTube ครับ
นี่ก็คือ ความในใจของโปรดิวเซอร์นะครับ ไม่คิดว่าเขาจะมาถึงวันนี้ได้ จากคนขายข้าวมันไก่ครับ แล้ว ยาก ยากลำบากแค่ไหนครับกับ การทำ sound เพลงนี้ ที่ เนี่ยถึง จะได้มาเป็นเพลงนี้ครับ
แต่ว่าลำบากไหม ก็ลำบากครับ ล้มบ้าง ลุกบ้าง คนเหยียบบ้าง คนข้ามบ้าง ท้อแท้ สิ้นหวัง หมดกำลังใจ ไม่รู้จะเดินต่อไปยังไง แต่ก็ได้มาเจอเขาสองคนเนี่ย เขาคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตผม ผมมีวันนี้ได้ก็เพราะเขา พอจะร้องไห้
ฟังแล้วก็เศร้านะครับ ขนาดพิธีกรยังน้ำตาจะไหลเลย แล้วอยากจะถามความรู้สึกรวมๆครับ เดี๋ยวให้เป็น ให้เป็นมือกีตาร์แล้วกันครับเป็นคนบอกความรู้สึก ของได้มาเจอกันครับ
ผมก็ นับถือเขาเหมือนพ่อคนหนึ่งครับ ก็ ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีผมสองคนเขาเปรียบเสมือนพ่อที่ให้กำเนิดผมอีกคนหนึ่ง ก็ ตั้งแต่ผมเห็นเขาไปอยู่กับแม่ผม แล้วผมก็เห็นเขาเหมือน พ่อผมคนหนึ่งไปแล้วครับ ก็ต้องขอบคุณเขาอย่างมากครับกับถ้าไม่มีเขาที่คอยให้คำแนะนำเพลงเนี่ยครับ ก็พวกผมคงไม่คิดสามารถคิดเพลงเพลงนี้ขึ้นมาได้ครับก็ ขอบคุณเขาเป็นอย่างมากครับ
แล้ว รายการวันนี้ที่ลอยคอนะครับ เดี๋ยวจะปิดไปด้วยเพลงของวง Retro Stroke มีโปรดิวเซอร์ของเขาเป็น มา featuring ด้วยนะครับ เดี๋ยวไป รับชมรับฟังได้เลยครับ
เป็นสถานจากบ้านมา5-6 ปีเรียนอะไร คนดี ถึงจบยากเย็นจริงหนอ มีคนไปเห็น แม่เนื้อเย็นแถวอตก นั่งให้หนุ่มเคลียร์คลอ นี่มันหลักสูตรใดนะ โทรไปกี่ครั้ง กี่โมงก็ยังติดเรียนช่างขยันมันเพียรสองยามไม่มีเลิกรา ความหวั่นไหว รบเร้าใจให้มาเจอหน้า ภาพที่เห็นกับตา มิดกับหัวใจ มองเห็นเธอโยกกายกลางไฟหลากสีใจแทบขาดตรงนี้คนเดิมของพี่ไปไหน แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมาคล้องเอวผู้ชายเธอมิสอบวันใด ขอให้เกรดดีนะเรา แม่นักศึกษา พี่คงไม่กล้าไปทัก สิ้นสุดกันความรัก พี่คงพักใจอีกยาวจะจำเอาไว้ว่าวิทยาลัยที่น้องเคยเข้าพี่ย้อนหลักสูตรดื่มเหล้า เข้าผับกับควงผู้ชาย โอ้โอ้โอ้ เย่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  เด้อ ใจแทบขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่ไปไหน แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมาคล้องเอวคู่ชายเธอมิสอบวันใด ขอให้เกรดดีนะเรา นักศึกษา พี่คงไม่กล้าไปทักสิ้นสุดกันความรัก พี่คงพักใจอีกยาวจะจำเอาไว้ว่าวิทยาลัยที่น้องเคยเข้าสอนหลักสูตรดื่มเหล้า เข้าผับกับควงผู้ชาย
สวัสดีครับจบรายการคนลอยคอ